อีกหนึ่งตัวครับเป็นโชว่าอีซ่า ขนาด 25 เซนติเมตร เพศตัวนี้ตัวเมียแน่นอนครับ ตัวนี้ผมได้มาจากโค้ยมาดฟาร์ม มาอยู่กับผมอัดอาหารไปให้แล้วครับ 1 เดือน รูปร่างดีนะครับ อาจจะดูอ้วนๆไปหน่อยเพราะว่ามันอัดอาหารตลอดครับ อัดไฮโกด แต่ก็ไม่ได้เร่งสีมากมายอะไรนะฮะ ลองดูนะครับ ใครที่มองหาโชว่า ดำโหดๆแดงดี แพทเทิร์นดี เพศเมีย ลองดูตัวนี้ครับ ราคา 2,500 บาท ก็ถือว่าคุณภาพก็ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ก็น่าเลี้ยงดีฮะ บางท่านชอบ บางท่านมีลายโป่งๆแล้วโชว่าก็ลอง เลือก ลายทึบๆโหดๆตามโหดๆไปเลี้ยงประดับบ่อก็ดูสวยงามดีนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โชว่าตัวนี้อีซ่า ขนาดปัจจุบัน 25 เซนติเมตร เพศเมีย ราคา 2,500 บาท